มารวมมารวมมารวม
ไอ้นี่โรงพยาบาลอ่ะเขาแตกเหรอ
มาพี่ใช่ปะ
ตรงทางรูแตกอ่ะ
มันรวมมาที่ไปขี่วะที่ทำไปขี่อ่ะ
ไม่ใช่ท่อแตกหรือเปล่าตรงไหนอยู่ตรงไหนโรงพยาบาลตรงไหน
อ่านท่อโรงพยาบาลมันเข้ามาอีก
อ๋อนี่มารอตรงสะพานไฮเวย์โรงพยาบาลอ่ะไฮเวย์โรงพยาบาลมา
อุโมงค์ใต้ดินอุโมงค์ใต้ดินไฮเวย์โรงพยาบาลตรงก่อสร้าง เพื่อน
อุโมงค์ปูนอ่ะอุโมงค์ที่มันมีปูนอ่ะ
นี่ไง
จากบริษัท
ช่วยเพื่อนเยอะนะเว้ยขอนะเว้ยถ้าไฟอ่ะ
มารวมกันให้ครบก่อนยังไม่ครบเลย ใครไม่มาบอกหน่อยดิใครยังไม่มา
ผมมาผมช้าลง
โอ้ยยังไม่ได้เล่นอาวุธของตัวเองเล่นอาวุธที่ตัวเองถนัดอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาถึงแล้วครับลง
เช็คไปดักทางออกได้ปะสักทางหนึ่ง
นายเพื่อนเรามาไม่ครบเลยใครยังไม่มาบอกหน่อยจะได้ไม่เข้าใครยังไม่มา
ผมครับผมหนึ่งครับ
ใครอีก
มาแล้วผมมาแล้ว
ไม่มึงดูดิโคตรน้อยเลยนะเว้ย
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนเยอะลุงเยอะอยู่เยอะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มีใครอีกไหมมีใครอีกไหมกูจะได้รอ
ซ้ายลุงอ่ะ
มีใครอีกไหมไม่มีนะ
รอ
ไปอีกไหมพูดหน่อยนะไม่
ไอตีมายัง
ใช่ไม่มีฮะ โอเคไม่มีครับลงเข้าได้เลยครับ
แบบนี้ไม่เคยเล่นแบบนี้ไม่เคยเล่นแบบนี้ไม่เคยเล่นมันแน่มันแน่
ระวังมันออกข้างหน้าด้วยนะ
ระวังระเบิดนะเว้ยระวังระเบิดในทางซ้ายนะเว้ย
ช้านะเว้ยมันมีระเบิดด้วยนะ
มันน่าจะออกนะแจ็คกี้
ไม่ว่าแบบไม่ว่า
ไม่เคยเล่นแบบนี้ไม่เคยเล่น
ไปเข้าไปเดี๋ยวพอเดี๋ยวรับท้ายไป
มันอยู่ลึกอ่ะนี่อยู่นี่
นี่ลำโบสีชมพูป่ะนี่พวกมันมึงปั๊มดิปั๊มดิ
เก็บได้เก็บได้มาลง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  ลงเลยลงเลยลงเลย
ลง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 
เข้าไปอยู่ ทยอยเข้าไปนะครับ
ไปไปจะชนไหม พี่กระเพราตายนะ
ตั้งรับได้ตั้งรับได้ตั้งรับได้
ไอ้เหี้ยลำโพงพวกควยเนี่ย
พวกมึงลงพวกมึงลง
ควยมึงสั่นเหรอไอ้โยมคนนี้เหี้ยเดี่ยว
เบี้ยวหอยสัตว์นะไอ้เหี้ยเต้นเอาเหนือเบี้ยวหรอ
ไม่มีใครตายเลยไม่มีใครตายเลย ไอ้ขยะไอ้เหี้ยอะไรมึงเหี้ยกระจอกควยมึงไอ้เหี้ยกระจอกควยมึงไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย
เจ๊หนีแล้วใหญ่ผู้ชายตามได้น้องตัวเหี้ยแกควายเหี้ยแกโง่
อะไรเป็นอะไร
กระจอกมีตัวชุบนี่เหี้ยเป็นชุบหมดนี่พวกควายเนี่ยมันมีเจเคเจเคชุบพี่
ไหวเนี่ยเจเคเจเค เจเคไหวเนี่ยเจเคอึ๊บอึ๊บเจเคเจเคงงเจเคงงเจเคงงเจเคไงเจเคเจเคไหวเปล่า
หัวโล้นอะไร
อะไรแก่
ไว้
เพื่อนด้วยมันไม่ไหวไอเด็กเหี้ยมันเนี่ยมันไม่ไหวเหี้ยมันนอนเหี้ยมันควยอะไรเหี้ยมันควยอะไรเหี้ยมันนอนไอ้แก่ เหี้ย มันย ไอ้แก๊งเด็กเหี้ย
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยขยะ
เพื่อนดีเพื่อนดี
ใจเย็นๆผมกินมันชุบเพื่อนด้วยไม่ไหวไอ้เหี้ยเจเคไม่ไหวเหี้ยมันควยเลยมึงไม่ไหวไอ้สัตว์มึงไม่ไหวมึงไม่ต้องชกเจเคมึงไม่ต้องชกมึงไม่ไหวเหี้ยกระจอกเหี้ยมันควยเลยเหี้ยมันควยอะไรเหี้ยมันควยอะไร มันไม่ไหวไอ้สัตว์มันไม่ไหวเด็กเหี้ยเนี่ยมันไม่ไหวไอ้กระจอกไอ้เด็กเหี้ยมันควยเลยไอ้ขยะชั้นต่ำเหี้ยมันควยอะไรเลียเยอะโอ้คุณมันไม่ไหวมันขยะไอ้เด็กเหี้ย มันจะหมดแล้ว ไหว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 
มึงแล้วไอ้เด็กเหี้ยคอ
ช่วยหน่อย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 มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วยังไม่เห็นมึงควายจะเข้าไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
ใจเย็นใจใหญ่มันใจเย็นใจใหญ่ไม่มีคุยอะไรเลยไม่มีคุยอะไรเลย สวยสวย
ไอ้เด็กเหี้ยควายมึงหมดแน่นอนหมดแน่นอนเสียความมั่นใจเลยแน่นอนเอาไปเสียความมั่นใจไปเลย
ไม่มีอะไร มันโง่มีแต่ควาย
ไปไหนหมดไอ้สัตว์อ่ะ เก่งพี่เผลอไอ้ควาย
ทำควายแล้วมึงจะดักอีโมเหรอไอ้เสี่ยวมึงวิ่งจะดักอีโมเหรอไอ้เสี่ยวทำเป็นเต้าไอ้ทุเรศ
มองไม่เห็น
มึงชุบดิมึงชุบดิมึงชุบดิ
เองกูชุบลงเองกูชุบลุงแล้ว
จะหมดแล้วเนี่ย
มึงกันหน่อยกันหน่อย
เคยเจอแบบแก๊งไหนที่แบบว่าของรวยแต่เล่นโง่แบบนี้มานานแล้วนะวันนี้
พูดคุยเลยไอ้สัตว์
อะไรเอาไอ้โง่ครับไอ้นี่เจ๋งล่อไอ้เจ๋งล่อไอ้โง่นะเฮ้ย
ไม่เกิดไอ้เหี้ยอะไรเสี่ยวเหี้ยมึงเสียงหลอกไม่ได้นะครับเฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าโหลไอ้เหี้ยไม่มีความคิดของตัวเองจินตนาการต่ำตมนะครับมึงไอ้เหี้ยไอ้กระจอก
ไอ้เหี้ยเสี่ยวควายพังคอนแจ็คควาย
ห่อมาห่อมามึงห่อสิมึงห่อสิแล้วค่อยบัฟ
แก๊งที่โง่ที่สุดของหกคนแล้วที่กูเคยเจอแก๊งที่โง่ที่สุดนะครับ
ห่อไปห่อไปห่อ
คนโง่คนโง่
ไปห่อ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 
ไปห่อไปห่อไปห่อให้หมดไป
พอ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 ห่อก่อนแล้วค่อยบัฟห่อก่อนแล้วค่อยบัฟ
หอยหน่อยห่อสาม
ใครมีเปย์เนี่ย
ห่อให้หน่อย
กุ้มอะไรกุ้มอะไรนะ
กลางคิดตำรวจมาเปล่า ไปดูดิตำรวจมาเปล่ากลาง
อาจารย์เอาไป
พี่พูดตอนที่พี่พูด
ออกไปเลยนะออกไปเลยนะ
อาจารย์เอาไปอาจารย์เอาที่ผมไปที่ผมกลับไปเซ็ตบ้านอาจารย์เลยวะ
ออกไปออกไปออกอีกทางนึงไปชนออกไปชนออกไปได้ ไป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 
เขาดักแล้วพูดนะไปเขาดัก
เออไปดิ
ปั๊มไปเลยปั๊มไปเลยพี่เจเกม
ไปตรงไปตรงไป
ตรงไปตรงไป
เอาออกไปให้หมดเอาออกไปให้หมดเลยนะ เร็วเร็วเร็วตำรวจ
ออกข้างหน้าได้นะเว้ยข้างหน้าออกได้นะเว้ย ออกมาข้างหน้านี่มา ออกมาได้ออกมาได้ตำรวจมาทางเดียว
ไปรีบไปรีบไปเลยรีบไปก่อนเลย
มาข้างหน้านี่นะออกอยากไปออก
ทางข้างหน้านะเว้ยไม่กลับทางเดิมนะเว้ยออกข้างหน้านะเว้ยมันมีหลายทางให้ออกนะเว้ย
กูไปดูทางไอ้กระลาดกลางให้
เดี๋ยวกูไปดูทางหลังลงหลังสอนอให้
กลางว่าง
ตบหลายคนมันไม่พอเหรอวะ ตบหลายคนเลย
ไม่ได้
ใครอย่างนี้เนี่ย
เซิร์ฟออกมารถออกมารถตำรวจมาเซิร์ฟ
ไม่ว่าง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 อยู่ว่างอยู่หลัง
ไปทางนู้น
หลังสอนอยังว่างอยู่ ชิวชิวใจเย็น
สอนอเลยมันใกล้สุด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆห่ออย่าเพิ่งบัฟกันเยอะห่อกันก่อนทำงานกันก่อน
ใจเย็นๆ
ไอ้สัตว์
รถหลบเหลือ3ศพมันอ่ะ
ไม่พวกเรามันมีคนไม่อุ้มด้วยเดี๋ยวไม่มีอุ้มเดี๋ยวโดนส้นตีนกูไอ้สัตว์
แต่ใครไม่ได้ห่อลงไปชูเพื่อนคนหนึ่งดิ
ตรงไหนโชค
ตรงกลางเลยตรงกลางตรงที่ไฟเมื่อกี้
กระลาดกลางอย่ามานะทางเลี้ยวซ้ายกระลาดกลาง
ไปออกเส้นปกตินะเพื่อนออกเส้นปกตินะ
ออกไปออกบ้านหัวใจออกบ้านหัวใจกับเส้นหลังสอนอ
ศพหลุดวะ
ไอ้ศพหลุดดูศพดีๆหน่อยศพหลุด
มันยังเหลือเยอะ
พี่ชริฟ
พี่ไทยกำลังกลับบ้านได้
ตั้นหน่อยตั้นเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาเปกลับไปบ้าน
ไปเล่นที่บ้านไปเล่นที่บ้านไปเล่นที่บ้านใจเย็นใจเย็น
ประมาณครึ่ง
กูดึงตำรวจไปให้ก่อน
ลำหนึ่งนะเขาเนี่ย
อ๋อรถแรงเกินรถแรงเกิน
คน standby บ้านยัง
ถึงหน้าบ้านบนสะพานแล้วครับ
ไปเล่นบ้านเลยใครคิดว่าตัวเองไม่เจ๋งพอไปเล่นบ้านให้เพื่อนล่อตำรวจไว้ ในนี่เอา
ใครที่ติดคุกอ่ะรอช่วยเพื่อนนะ
ที่เป็นศพอ่ะที่เป็นห่อศพอ่ะเป็นเป